เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้าง สวยไหม สวัสดีครับ ผม Katejazs นะครับ หลายคนต่างตามหาเคสโทรศัพท์มือถือที่อยากจะให้แบบโชว์ตัวเครื่องสวยๆของเรานะ ซึ่งโทรศัพท์เราก็ซื้อมาแพงนะใช่ไหม ก็เกือบครึ่งแสนอะแล้วก็แบบอยากโชว์ก็อยากโชว์ แล้วก็หวงก็หวง แต่มันจะมีเคสตัวไหนบ้างที่มันตอบโจทย์นะครับ ซึ่งผมคือคนหนึ่งที่ที่ตามหาเคสแบบนั้นที่มันตอบโจทย์ แต่ถามว่าเคสเนี่ยมันป้องกันไหมมันป้องกันแน่นอนครับ แต่ว่าจะป้องกันมากป้องกันน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็หนึ่งแล้วต้องป้องกันแล้วต้องได้ความสวย ซึ่งผมเจอมาแล้วตัวหนึ่งไปดูกันครับว่ามันคืออะไร ก็สำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ มีเคสอยู่หนึ่งยี่ห้อชื่อว่า Air Jacket ครับผม ซึ่ง Air Jacket เนี่ยก็จะเป็นเป็นเคสที่มีความแบบเอ่อบางนะ จุดขายของเขาบางแล้วก็แข็ง แต่ถามว่าตกแล้วพังไหมก็ต้องพังอยู่แล้วนะฮะซึ่งซึ่งก็ อย่าทำให้มันตกเลยแล้วกันจริงๆแล้ว นะผมคือหนึ่งคนที่ตามหาเคสที่ ที่ค่อนข้างจะสลิมและบางนะครับ ซึ่ง Air Jacket ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผมมากๆนะครับ ผมไปได้ในราคา เอ่อเขาเขียนว่าเซลล์นะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งไม่รู้เซลล์จริงหรือเปล่า แล้วก็ เอ่อเป็นสีสีเทานะครับ เป็นสีเทา นะครับ เอ่อ เป็นของ iPhone สิบสอง Pro Max นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะ แกะมันอ่ะ อันนี้ผมได้เปิดมาสักเล็กน้อยแล้วอ่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ คูลไหม เท่มากเลยนะ สวยมาก อ่า ปึ๊บ อ่ะเป็นไง บาง โอ้โห คือ Air Jacket มันจะมี ผมรู้สึกว่ามันจะมีหลายสีเหมือนกันนะ น่าจะมีประมาณสิถึงประมาณสี่สีป่ะ เอ่อ แล้วผม แต่ผมอะเลือกสีนี้มา อ่ะ ทีเนี้ยเรามาลองใส่กันดูเลยดีกว่าครับว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงสำหรับผมเนี่ย เป็น iPhone สิบสอง Pro Max เนาะ สีกาไฟ นี่ เป็นไงครับ อ่า อย่างนี้ สวยงามนะ แล้วก็ แล้วก็เป็น เอ่อ ขอบมันก็จะมันๆอย่างเงี้ยนะ ตามสไตล์ แต่ว่า Air Jacket เนี่ยจะเป็นเป็นเคสที่ตอบโจทย์มากๆในการในการที่ใส่แล้วมันจะทำให้รู้สึกว่า iPhone เราเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้หนาขึ้นน่ะ โดยเคสส่วนมากอ่ะที่ใส่ไปแล้วอ่ะมันเราเราจะรู้สึกว่า iPhone เราอ่ะมันเคสมันหนามันหนาขึ้นนะเนาะ อ่ะทีนี้มาดูกันครับตอนใส่ วิธีการใส่ก็คือ ใส่ด้านข้างก่อนนะครับ ด้านที่มันมีรูนะครับ นี่อ่ะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นี่อ่ะใส่ด้านข้างนะปึ๊บง่ายมากไม่ แล้วถามว่าที่มันกินขอบเครื่องที่เขาที่เขาว่าว่ากันเนี่ยจริงๆไม่ไม่ไม่จริงเลยนะครับ ผมไป ไปศึกษามาประมาณหนึ่งแล้ว ไม่ไม่กินขอบเครื่องเลยนะครับ รุ่นใหม่แล้ว อ่าปึ๊บ เรียบร้อยง่ายมาก แค่นี้เองครับ แล้วก็ตัว ตัวในส่วนของกล้องเนี่ยอ่ะมันจะนูนขึ้นมานิดนึงถ้าเกิดว่าวางวางวางกับโต๊ะกับอะไรก็จะไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นอะไร นะครับนี่เป็นไงสวยไหม มันจะพอดีมากเลยเนี่ยอ่ะเนี่ยพอดีมากเลย เห็นไหม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยที่ที่เห็นเป็นรอยไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับแต่แต่ตรงหน้าผมเนี่ยมันจะเป็นรอยแบบจุดๆอ่ะเขาเรียกว่าเทคโนโลยี micro dot นะครับที่ทำให้การใส่ใส่โทรศัพท์เข้าไปกับกับ กับเคสเนี่ยมันจะไม่ติดกันมันจะไม่มีมันจะไม่ดูดกันนะครับนี่หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้อ่าทีนี้ก็ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ย พอใส่เสร็จแล้วเราก็เช็ดสักหน่อยนะเพื่อความแบบสวยงาม นะ อ่าเช็ดมันอย่างเงี้ยแหละ เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้าง สวยไหม ว้าวเนียนกริบเลยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ เนี่ย เห็นปะ สวยงามมาก love love ครับ ขอบคุณ Air Jacket ที่ผลิตของดีๆแบบนี้มานะครับก็ผมว่าน่าจะหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะอย่างผมซื้อมาจากร้าน K Accessory นะครับก็มันตอนนี้มันเซลล์อยู่อ่ะมันเก้าร้อยเก้าสิบบาทอ่ะ นะ ก็ไม่รู้เซลล์จริงหรือเปล่าด้วย เออแต่ก็ราคานี้ก็ ก็อย่าไปทำให้มันตกแล้วกันครับโทรศัพท์เราซื้อมาแพงนะแล้วก็ ถ้ามันตกแล้วผมว่าเคสไหนมันก็เอาไม่อยู่อะนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับสีกาไฟนะสวยมาก โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วไงเจอกันใหม่ สวัสดีนะครับ